ครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งที่ 32 นับจากงานแคมป์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม 2565 ค่ะ เราได้ทำปฏิบัติการทรงพลังกันร่วมกันมา เป็นเวลา ต่อเนื่องยาวนานเลยนะคะ แล้วก็มีผู้คนตื่นเต้นกันมากกับโปรแกรมนี้นะคะ วันนี้เรามาฟังกันนะคะ ท่านใดตื่นเต้นนะคะ แล้วมีเรื่องราวอยากแบ่งปันอยากบอกความในใจนะคะ เปิดไมค์แย่งกันมาเลยนะคะ ใครเปิดก่อนได้พูดก่อนเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ เราทำเวลากันนะคะ ใครสะดวกเปิดไมค์ เชิญเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่หมีใช้วิธีเรียกเรียงตาม รายชื่อที่ปรากฏอยู่ในผู้ร่วมประชุมนะคะ หนึ่ง สอง
พี่ลีก็ได้ค่ะ
แสดงว่า เชิญเลยค่ะ
ของพี่ลีวันนี้คัดในกลุ่มคนรักบ้านนะคะ ได้ทั้งหมด5ท่าน แล้วก็มีทักทายไปท่านหนึ่ง ก็ยังไม่ตอบกลับมา แล้วก็จะมี เพื่อนในเฟซนะคะ ใช้คำของท่านดรซันนี่เขาบอกว่าเขาทำงานประจำอยู่ครับ แต่ตรงนี้คือยังไม่ตอบมานะคะแล้วก็มีคนเก่าก่อนนั้นนานนานละ เขาก็ส่งวิดีโอมาให้ ที่เขาทานไม่ทราบว่าเรียกถูกบีฮิปไม่ทราบเรียกถูกหรือเปล่าอาหารเสริมที่เกี่ยวกับความดัน ลดน้ำหนัก เบาหวานพวกนี้นะคะเขาก็ส่งข้อมูลมาให้ เป็นข้อมูลที่ว่า วิธีแก้ง่วง ส่งมาให้ดูนะคะ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวคงต้องหาการตอบกลับเข้าไปหน่อยหนึ่ง จะได้สร้างสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะคือจะไม่ทิ้งแต่ก็เดินหน้าหาคนใหม่ต่อไปเรื่อยๆทุกวันนี้ก็โอเคอะที่เข้ามาอยู่ในนี้ก็มีความรู้สึกว่าประทับใจมากเลยถึงแม้ตัวเองจะยังได้ไม่เยอะเหมือนคนอื่นแต่ก็มีความมุ่งหวังเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะส่งหัวใจให้พี่อารีนะคะพี่อารีเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมนะคะที่หมีก็ได้รับแรงบันดาลใจจากพี่อารีนะคะจากสวสาวน้อยนะคะ ที่ทำได้ แทบไม่ได้เลยในตอนเริ่มต้นนะคะแล้วก็เริ่มทำได้แล้วก็ทำได้ดีขึ้นดีขึ้นค่ะเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมเปรียบเทียบกับตัวเราเองไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครนะคะแล้วเราจะพบว่า เราสนุกกับงานรู้ว่าเราดีขึ้นมีพลังขึ้นในตัวมากขึ้นทุกวันค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะขอบคุณพี่อารีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หมี ผ่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่19นะคะ เป็นวันที่19ของตัวเองนะคะ ของคนอื่นเขาไปไกลละนะคะ ก็ได้ส่งไป4รายนะคะ แล้วก็ได้ติดตามคนเก่าที่4รายเมื่อพอได้ชื่อมาเมื่อวานด้วยนะคะ2ราย พอดีเขามาซื้อขนมอะค่ะ แล้วก็เขาบอกตอนนี้เขามากับเพื่อนนะคะ แล้วก็เขาตัวเขาเองอะเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้ทานเลยเขาอยากจะทาน แต่ว่าเขามีปัญหาภูมิแพ้เป็นเชื้อราทั้งตัว พี่ส่งข้อมูลให้หนูเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยส่งข้อมูลไปให้เขานะคะ และอีกรายก็เดินเจอที่ตลาดเหมือนกันค่ะ ก็มีปัญหาว่าป้าไม่สบาย อ่อนเพลียมาก แล้วก็ถ้ายังไงก็เลยคุยแล้วก็ ส่งข้อมูลไปให้วันนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการติดตาม5รายนะคะ ติดตาม5รายเนี่ย1รายเขาบอกว่าเขาอะดีอยู่แล้ว และอีกรายหนึ่งก็คือ คอยเงินแป๊บหนึ่งค่ะ คอยเงินแป๊บหนึ่งนะคะ และอีก2รายก็ยังคุยต่อนะคะ ก็คือติดตามยังไม่ได้ดูผล อีกรายหนึ่งก็น่ารักมากเลย พอโทรไปติดตามเขาบอกว่าเขาจะโทรกลับมาเลยค่ะ เขาบอกว่าโทษค่ะน้อง พี่น่ะยังไม่มีเวลาดูเลยค่ะ พอดีแฟนไม่สบาย ก็คือเป็นคนที่น่ารักใส่ใจมากเลย ก็บอกว่าโอ้ค่ะได้ค่ะพี่นะคะ ก็ติดตามอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่พันธ์ค่ะ ท่านต่อไปเลยนะคะ ส่งหัวใจรัวๆให้พี่พันธ์ค่ะ ยอดเยี่ยม ตอนนี้มีผลงานเยอะเลยนะคะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านใดตื่นเต้นนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
สวัสดีพี่หมีครับ
ป้อละคะ
สวัสดีท่านดรซันนี่และทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะเชฟอเล็กเรียนเชิญเลยค่ะ
เมื่อวา นทำ ITT ไป 9 ท่านครับ ในกลุ่ม คนรักสุขภาพ ก็ตอบกลับมา 1 ท่านครับ ว่าเรื่องสุขภาพ ผมก็เลยส่งสคริปต์ที่2ไป แต่เขาก็ยังเฉยๆอยู่อีก8ท่านก็ยังเฉยๆอยู่ครับ เมื่อวานก็มีเรื่องตื่นเต้นที่ว่าผิดพลาดกับตัวเองครับ คือว่า รีบพิมพ์ไปหน่อยครับ สมาชิกท่านนี้เขาอยู่ในกลุ่ม ศรัทธาหลวงพ่อเพี้ยน เหมือนกับผมครับ แล้ว ผมก็เลย ทักแกไป ส่งสคริปต์ของครูทอมมี่ไปครับ แล้วเขาก็ทักกลับมา น้องท่านนี้เขาชื่อปายครับ แต่ผมไปพิมพ์เขาว่าตาย ผมก็เลย ตื่นเต้นว่าตายแล้วไปพิมพ์ชื่อเขาผิดเขาจะว่าอะไรเราไหมเนี่ย ผมก็กล่าวว่าจะรีบลบไม่ทันครับเขาก็อ่านพอดี เขาก็เลยตอบมาว่าไม่เป็นไรครับ ผมก็เลย ถามเขาว่า คุณปายสนใจทำธุรกิจ <coughs> อันนี้ไหมที่ผมส่งไปให้อะไรแบบนี้ครับ เขาก็ตอบกลับมาว่าแล้วเขามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้าง ผมก็บอกอธิบายไป คร่าวๆให้ฟังว่าก็ ที่ คุณปายก็ ส่งสคริปต์ ในโทรศัพท์ที่ผมส่งไปให้ครับเขาบอกว่าพอดีมีรุ่นน้องที่ทำธุรกิจสีเทา เขาอยากจะเลิกทำ ผมก็เลยบอกว่าก็ดีเลยครับ ผมก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันครับคุณปายส่งไลน์มาให้ผมเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียด เข้าไปในไลน์มันจะได้สะดวก เพราะเขาถามว่าแล้วมันออกแนวลูกโซ่หรือเปล่าผมบอกว่าเปล่าครับเป็นแนวธุรกิจเครือข่ายครับ <coughs> แล้ว ผม แล้วเขาถามว่าแล้วรุ่นน้องถ้าทำตามอ่ะต้องไปหาลูกค้าไหมผมก็บอกว่า ก็ต้องไปแนะนำให้เขากินผลิตภัณฑ์ให้เขารู้จักอะครับ ผมก็บอกว่า เอางี้แล้วกันถ้าว่าจะได้สะดวกคุณปายก็ส่งไลน์มาให้ผม แล้วเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไปให้เขาก็บอกว่า โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจะส่งไลน์ให้นะผมก็บอกว่าครับแล้วเขาก็ส่งไลน์มาให้ผมผมก็ เข้าไปเป็นเพื่อนในไลน์เขาแล้วก็ส่งรายละเอียดไปให้เขา เขาก็ส่งรูปสติกเกอร์เป็นซูเปอร์แมนมา ก็วันนี้ก็มีประมาณแค่นี้ครับขอบคุณครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณเชฟอเล็กมากเลยค่ะ 9 คนทุกวันเลยสม่ำเสมอมากเลยนะคะ แล้วก็มีผลตอบรับ แล้วก็คุยแบบเป็นธรรมชาติด้วยความจริงใจจริง ๆนะคะ ขอบคุณเชฟอเล็กค่ะ เป็นตัวอย่างที่ทำให้พวกเราได้ เทคนิคแล้วก็ความจริงใจความใสๆของเชฟอเล็กเนี่ยนะคะ ไปเป็นตัวอย่างได้ทำได้อีกมากเลยค่ะ ขอบคุณเชฟอเล็กมากค่ะ ส่งหัวใจรัวๆให้เชฟอเล็กนะคะ เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโบค่ะ
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะน้องโบ
วันนี้โบส่งไปอีก5คนค่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัวค่ะ ส่งน้อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่อยากโดนบล็อกแล้วพอบล็อกแล้วรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกนะคะ แล้วก็เลยส่งน้อยๆ เอาแค่วันละ5คนก็พอค่ะ แล้วแต่ว่าจะไม่หยุดทำวันละนิดวันละหน่อยก็ได้ แล้วก็คาดหวังว่า อย่างน้อยเราได้สักเดือนละ1คนก็พอค่ะ เพราะเราต้องการแค่5คนเท่านั้นเองเนาะถ้าเกินจากนั้นก็ถือว่าเป็นกำไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะน้องโบค่ะ เอาหัวใจไปค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะคะ น้องโบนี่ประสบการณ์เชี่ยวชาญในการถูกโดนบล็อกนะคะทำเยอะ <laughs> ยอดเยี่ยมค่ะน้องโบเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินนะคะ
ได้ยินค่ะพี่อีทค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ คือวันนี้อีเพิ่มรายชื่อขั้นตอนเพิ่มรายชื่ออีไปเพิ่มชื่อเพื่อนในไลน์อ่ะในไลน์มันเยอะมากเลยเราก็ไม่รู้จักลืมๆกันไปแล้วก็ list รายชื่อจากไลน์มาได้6ท่าน ในระหว่าง6ท่านเราก็เตือนตัวเองว่าพอจบรายชื่อเสร็จเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนที่2ที่เราจะต้องมีการทักทายแล้วก็ส่งสคริปต์ แล้วเสร็จจากนั้นเราก็ต้องย้อนไปดูไอ้สิ่งที่เราส่งสคริปต์ไปเมื่อวันถัดไปก็ไปดูมันก็มีการติดตามผลอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วที่ระหว่างที่เราส่งทักทายไปเนี่ยฮะในไลน์ใหม่เนี่ยก็มีการตอบกลับมาแต่อีเนี่ยจะมีแต่คนรู้จักที่แบบประเภทไฮโซนะคะอย่างสมมติว่าเป็นอาจารย์ระดับอาจารย์เป็นนักวิจัยเป็นเภสัชอะไรเงี้ยอีจะต้องใช้คำพูดที่สุภาพนะคะว่า มีที่ติดตามเภสัชรูปหล่อที่เล่าเขานั้นนะที่เขาทักมาอีก็ให้ข้อมูลทางด้านงานวิจัยทั้งหมดเลยค่ะที่ดร.ซันนี่ส่งมาในห้องเนี่ยเราก็จะอ่านงานวิจัยแล้วก็ส่งไปแล้วเราก็แนบ PubMed ไปด้วยนะคะว่าข้อมูลทั้งหมดมันมาจากตรงนี้ค่ะ แล้วพวกที่ว่าทรงความรู้ เชี่ยวชาญเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเวลาเนี้ย ไปค้นใน PubMed เพิ่มเติมนะแล้วสงสัยอะไรก็จะกลับถามมาเนี่ยค่ะนี่ระดับอาจารย์สองท่านที่ตอบมาค่ะแล้ววันนี้ก็จะโพสต์ความเป็นตัวเราใน Facebook นะคะโพสต์ไม่ออกเลยค่ะเพราะว่า มันค่อนข้างจะแบบใช้สมองไงคะที่ว่าเครียด ไปส่งกับผู้คนประเภทเนี้ย อีมีความรู้สึกว่าการที่เราอะ รู้จักตัวเราเป็นใครแล้วเขาคนนี้เป็นใครเนี่ยในการที่เราปฏิสัมพันธ์ในการใช้คำพูดเนี่ยมันเป็นความละเอียดอ่อนนะคะมันบ่งบอกถึงความให้เกียรติแล้วก็เคารพอ่อนน้อมอะค่ะอันเนี้ยอีรู้สึกภูมิใจนะคะว่าอีทำได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่อีทค่ะ ส่งหัวใจรัวๆให้พี่อีทนะคะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ เรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่หมีครับ
ทำเวลากันอย่างด่วน ค่ะเรียนเชิญ คุณครูทอมมี่เลยค่ะ
สวัสดีพี่หมีครับสวัสดี พี่ผู้นำทุกท่านเลยนะครับ คุณทอมมี่นะครับก็ส่งไปเมื่อวานนี้ก็ส่งเข้าไป ติดตามคนเก่าด้วยนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเก่าด้วยนะครับที่คุยกัน แล้วก็มีอยู่เคสหนึ่งครับที่เป็นอะไรที่น่าสนใจเวลาที่เราทำมานานๆสักพักหนึ่งนะครับ จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า คนแบบว่าผมก็เป็นคนที่ขี้เกียจนิดนึงนะครับเวลาที่เราทำอะไรนานๆแล้วมันก็ อย่างบางทีเนี่ยเป้าหมายเราเนี่ยผมจะค่อนข้างชัดเจนนะครับเป้าหมายแต่ว่าวิธีการเนี่ยเราก็ต้องสับเปลี่ยนในเรื่องของสคริปต์นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้แบ่งปันสคริปต์ไปให้อเล็กและก็ทีมงานทุกท่านด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของก็จะบอกว่า ทักเข้าไปนะครับยกตัวอย่างเช่นเพื่อนที่อยู่ที่วัดพระเนียดนะครับผมเคยบวชที่นั่นนะครับเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับสุดหล่อสนใจอยากมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมไหมอันนี้คุยกันแบบแนวเพื่อนเลยนะครับเขาบอกว่าสวัสดีครับพี่ต้อม <coughs> ทำยังไงครับพี่ เห็นไหมครับว่าทุกคนเนี่ยอยากจะมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมทุกคนนะ <coughs> จริงๆแล้วนะครับแต่ที่ทำมาหลายๆวันเนี่ยนะครับผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ คือคนที่ส่วนใหญ่นะครับที่เขาอยากมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมนะเขาจะค่อนข้างขี้เกียจคิด อะไรก็ได้ครับที่เขาให้เขาทำนะครับ ให้เขาทำอะไรให้เขาไปส่งของให้เขายกของเรื่องอะไรพวกนี้เขาจะโอเคเซเยสมากกว่า แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เห็นเลยนะครับกับจากหลายๆคนที่ส่งเข้าไปนะครับ เขาจะขี้เกียจคิดเขาไม่อยากจะคิดและไม่อยากจะทำอะไรคนส่วนใหญ่นะครับเขาจะเป็นแบบนั้นเราจึงต้องหา5คนนะครับต่อครับก็คือผมก็เลยส่งไปครับมันก็เลยมีปิ๊งไอเดียขึ้นมาผมก็เลยส่งสคริปต์ไปบอกว่า เขาถามว่าทำยังไงครับพี่ ผมก็เลยส่งสคริปต์ธุรกิจ Activate Gene ครับ หาคนอยากมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมเดือนละ 20,000 ถึง 50,000 บาท ทำงานจากการบอกเล่าครับ ด้วยการแค่ส่งสคริปต์ ส่งคลิป ส่งภาพ ไม่ต้องคุย ไม่ต้องลงทุน มีใจมาอย่างเดียวผมจะนำทางให้ นะครับเขาก็บอกครับ ผมก็ส่งไปอีกว่า ส่งคลิปผลวิจัยให้ดูนะครับ แล้วผมก็ส่งคลิปของน้องตะวันไปให้ครับ ถ้าสนใจคุยกันครับเอกแน่ ท้ายส่งท้ายไปแค่นั้นพอ เขาก็บอกว่าครับพี่ ผมดูรายละเอียดก่อนว่าผมพอจะทำได้ไหม ผมบอกว่าผมก็เลยตอบกลับไปว่า ทำได้ทุกคนครับ คนป่วย คนไม่อยากแก่คนมีปัญหาสุขภาพทุกโรคย้ำนะครับว่าทุกโรค รอบๆตัวมีสัก5คนไหม ส่งคลิปให้เขาไม่ต้องคุยครับ ใครสนใจต่อสายมาเลยครับ เดี๋ยวพี่คุยให้ถ้าเขาโอเคพี่โอนสตางค์ให้ง่ายไหม ผมก็เลยบอกไปแบบนี้นะครับแล้วผมก็ส่ง คลิปของรายการทีวี ABC Prime Time นะครับให้เขาก็เยี่ยมยกนิ้วโป้งมานะครับ แล้วเมื่อเช้านี้ผมก็ตอบกลับไปว่าเป็นยังไงบ้างครับน้องสนใจไหมครับเขาตอบกลับมาแล้วครับว่าสนใจครับ ทีนี้ผมก็ถามไปเมื่อเช้าเนี่ยนะครับตอนนี้เขายังไม่ตอบมา ผมถามไปว่าชอบอะไรในคลิปบ้างแชร์กันหน่อยครับ ก็คืออาการทำงานก็คือจะง่ายๆนะครับก็ คุยในส่วนที่ของคนที่เรารู้จักแล้วก็ ผมจะค่อนข้างปฏิสัมพันธ์ไปเลยนะครับแล้วตรงนี้ มันชี้ชัดครับแล้วผมว่ามันง่ายเนาะแต่สคริปต์เก่าที่พี่ๆทำมาเนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้ดีมากนะครับ ถ้าเราไม่มีสคริปต์ที่เป็นต้นฉบับนะครับเราจะไม่สามารถที่จะมาแปลงอะไรเกี่ยวกับสคริปต์ที่เป็นคนของเราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณมากๆครับห้อง ITT มีพลังและก็มีความสุขนะครับทำให้เราอยากจะทำงานทุกวันเลยครับอยากจะแบ่งปันทุกวันแต่เมื่อเช้านี้ก็ตั้งเป้าหมายกับน้องหญิงว่า หนู ก่อนสิ้นเดือนนี้ ขอสักแพลตินัมได้ไหม ขอสักแพลตินัมคือจบปีใหม่ให้สวยๆแล้วผมมีคลิปหนึ่งนะครับอันนี้แบ่งปันนิดนึงนะครับว่า เอาสคริปต์นี้ไปใช้ได้นะครับผมใช้สคริปต์นี้ก่อนปีใหม่นะครับ คนเก่าๆที่เราส่งไปแล้วนะครับผมจะใช้คำว่า ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ปีใหม่นี้ ผมเชื่อว่า คุณก็คงอยากจะให้ของขวัญกับคนอื่นคนที่คุณรัก สิ้นปีนี้ปลายปีนี้นะครับใกล้จะสิ้นปีแล้ว ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก ลองดูครับลองสั่งไปดูครับ ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองครับร่างกายนี้เราใช้มานานแล้ว ให้รางวัลกับเขาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับลองไปด้นสคริปต์กันเอานะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากโอเคครับพี่หมีวันนี้มีเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะคุณครูทอมมี่มีเท่านี้ก็ยิ่งใหญ่มากแล้วนะคะขอบคุณมากส่งหัวใจรัวๆให้คุณครูทอมมี่ค่ะ ท่านต่อไปเลยนะคะ
ครับ
ของคุณครูทอมมี่เดี๋ยวไปเปิดฟังย้อนหลังเรียนเชิญน้องหญิงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หมี ขอคนสวยต่อคนหล่อเลยนะคะ <laughs> พี่หมีถามว่าตื่นเต้นก็ตื่นเต้นทุกวันเลยค่ะพี่หมี แต่ละวันเนี่ยมันมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขอะค่ะเรามีความสนุกว่าตื่นเต้นว่าวันนี้เราจะส่งให้ใคร ใครจะตอบเรามาบ้าง จะได้คุยกับใครบ้างอะค่ะ แล้วก็วันนี้หญิงก็ได้เข้าไป คุยกับ เพื่อนที่เขามาแอดมาเป็นเพื่อนเราอะค่ะ คือมันมีเยอะเราไม่ได้เข้าไปดูนานนะคะ มันมากมายเหลือเกินตั้ง400-500 คน ก็เลยเข้าไปดูโปรไฟล์ของแต่ละคนค่ะ แล้วก็เลือกแล้วก็คัดมาว่าคนไหนที่มันตรงกับเราที่โปรไฟล์ที่เขาโอเคอะค่ะ แล้วก็ตอบรับเป็นเพื่อนเขาแล้วก็ส่งสคริปต์ไปหาเขา ส่งทักทายเขาอะค่ะว่าสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่แอดมาขอเป็นเพื่อนหญิงยินดีที่ได้รู้จักค่ะก็ทักไปแบบนี้ก่อนนะคะส่วนมากตอบกลับมาเกือบทุกคนเลยค่ะว่ายินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ ยินดีมากๆที่ได้รู้จักตอบมาหมดเลยแล้ววันนี้หญิงก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเอง โชคดีในทุกๆวันเลยค่ะแล้วก็ช่วงที่โพสต์ Facebook ก็เลยโพสต์ไปว่าการสร้างความโชคดีให้กับตัวเองคือการแบ่งปันโอกาสดีๆให้กับผู้อื่น ที่นี่ค่ะที่นี่ไรเวนเทจ เป็นความโชคดีของหญิงทุกๆวันค่ะที่มีโอกาสแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนทุกวันนะคะ แล้วก็มีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นทุกวันค่ะพี่หมีขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องหญิงค่ะ ตื่นเต้นนะคะ และที่ขาดไม่ได้จากน้องหญิงที่พี่หมีได้ยินทุกวันคือทำแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ ตรงนี้ไม่มีพลาดเลยนะคะ จากน้องหญิงขอบคุณค่ะ เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านต่อไปเลยนะคะ
ถ้าไม่มีท่านใดแบ่งปันเดี๋ยวสรุปส่งให้คุณแอมได้เลยนะครับเชิญพี่หมีได้เลย
อ๋อค่ะให้เวลา1 นาทีมีท่านใดอยากแบ่งปันภายใน1 นาทีนี้ไหมคะ
แบ่งปันสั้นๆครับก็
เรียนเชิญพี่ต้นค่ะ
เมื่อวานส่งไป5รายชื่อมีตอบกลับมา3นะครับแต่กรองแล้วเนี่ยเหลือ1คนที่สนใจนะครับแล้วก็ได้พยายามชวนเข้า <laughs> ออนไลน์นะครับทำไมต้องแก่ชรา <laughs> แต่ว่าเขามีปัญหาว่าอินเทอร์เน็ตเขาเหมือนกับไม่เสถียร มันจะหมุนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ดาวน์โหลดนะครับเขาก็เข้าห้องไม่ได้ผมก็ติดตามไป ว่าจะส่งคลิปไปให้เขาศึกษาเรียนรู้นะครับคลิปที่บันทึก การบรรยายไว้ แต่ว่าอีกรายหนึ่งเนี่ยตอบว่าเขาไม่มีเงินเขาตกงานอยู่ไม่มีเงินเลย เราก็ถามว่าต้องใช้เงินในการทำธุรกิจนี้มากไหมผมก็บอกว่าใช้หลักพันนะครับพอมีไหมเขาก็บอกไม่มี ผมไม่มีตังค์ติดตัวเลยผมตกงานก็เลยบอกว่าธุรกิจนี้ต้องซื้อแฟรนไชส์ในการที่จะเข้ามาทำนะครับก็ใช้เงินหลักพันถ้าคุณยังไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร <laughs> วางไปก่อนแต่อีกคนหนึ่งเขาเฉยๆเขาเงียบไปเราก็พยายาม กระตุ้นโดยการที่ถามว่า คุยต่อได้นะครับยุ่งอยู่หรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลองดูว่าวันนี้อาจจะต้องส่งอะไรไปกระตุ้นอีกนิดนึงแต่มีเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่เราส่งข้อความไปเขาแล้วเขาดูหรืออ่านหรือตอบรับมาเนี่ยเขาต้องพยายามมาส่องเฟซเราเราก็พยายามสร้างตัวตนให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยค่ะพี่ต้น พี่ต้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ มีเป็นน้องสาวของพี่ต้นแล้วก็เป็นคนแนะนำพี่ต้นเข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะ ทั้งพยายามทุกวิถีทางค่ะ ตอนที่พี่ต้นอยู่เชียงใหม่นะคะ พี่ต้นก็ไปประชุมร่วมกับบริษัทนะคะ มีความตั้งใจแต่มันทำไม่ได้เพราะมันไม่มีเพื่อนค่ะ ไม่รู้จะติดต่อกับใคร ไม่รู้จะพูดกับใคร แต่พอมาเจอ ชั่วโมงทรงพลังของเรานะคะ พี่ต้นบอกว่าพบแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วพี่ต้นก็เริ่มลงมือทำตามนะคะ จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยพี่ต้นนี่ ทำได้นะคะ ดีใจมากๆกับพี่ต้นด้วยค่ะ ก็ขอคืนรายการนี้เนี่ยนะคะ ให้กับพี่ดร.ซันนี่นะคะ ขอบคุณผู้แบ่งปันทุกท่านในวันนี้ ทุกๆท่านตื่นเต้นแล้วมีประสบการณ์นะคะ ที่อยากแบ่งปัน แต่ว่าเวลาเรามีจำกัดขอเรียนเชิญพี่ซันนี่ค่ะ
มีแล้วครับของพี่หมีมีไหม
อ๋อ ของพี่หมีเหรอคะ พี่หมีก็อยู่ในกลุ่มของ ต้วมเตี้ยมต่อแตะค่ะทำอย่างสม่ำเสมอไม่มีอะไรหวือหวาแต่มั่นใจค่ะ รู้ว่าการเดินทางของเราเนี่ยทำให้เราขาดช่วงทำให้เราต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะ ก็เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนนะคะ ที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังช้าอยู่ไม่กล้าแม้กระทั่งเข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้นะคะ บอกว่ายังทำอะไรไม่ได้ไม่กล้าเข้ามา ขอแอบอยู่หลังฉากนะคะ ไม่ต้องเลยค่ะ ดูพี่หมีเป็นตัวอย่างเลย พี่หมีเนี่ยมัวเดินทางอะไรต่ออะไร เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ แล้วเราก็พบว่า อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วพอฟังหลายๆท่านแบ่งปันนะคะ เราก็รู้ว่าไอ้ที่เรา จะต้องมาเริ่มต้นทำใหม่แล้วใช้สติโฟกัสตั้งใจทำเนี่ย เราจะต้องไปตรงไหนทำอะไรยังไงนะคะ เราก็จะไม่เสียเวลาค่ะ ที่จะต้องเดินอ้อมค้อมนะคะ เราก็เดินตรง ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ จากทำไม่ได้แล้วกลายเป็นทำได้นะคะ แล้วมีการพัฒนาจนกระทั่งที่ก้าวหน้านะคะ หลายๆท่านเป็นครูให้กับพวกเรา แล้วก็เป็นครูให้กับหมีด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ดร.ซันนี่น้องแอม แล้วก็ทุกๆท่านเลยค่ะ ทั้งที่ผู้ทำได้และไม่ทำได้คือครูของหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่หมีก็ต้องย้ำว่าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ไปด้วยกันนะคนไหนที่ตามไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะเกาะเกี่ยวกันไปให้ถึงเป้าหมายของเรานะครับ เรียนเชิญน้องแอมเลยนะครับ
กราบขอบพระคุณพี่ดรซันนี่ค่ะ ขอบพระคุณพี่หมีนะคะ สุดยอดเลยค่ะ moderator เนาะสำหรับแอมนะ คือหลายวันมาเนี้ยแอมยังไม่ได้ส่งคนใหม่ เพราะว่าคนเก่าอะค่ะ ที่คุยไปอะค่ะ แอมต้องกลับไปโฟกัสเขาก่อน เก็บให้หมดตอบคำถามที่เขาต้องการนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แอมกำลังทำใหม่ตอนนี้คือใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้ว Christmas Day แล้วนะคะ แล้วทุกๆปีนะคะหลายๆเทศกาลเนี่ยเราก็จะมีแบบเพื่อนๆที่เราหลงลืมเข้าไปใช่ไหมคะ ทุกๆปีแอมก็จะแบบว่าส่ง การ์ดปีใหม่อะไรต่ออะไรไปให้เขาค่ะใครที่ตอบกลับมาปุ๊บแอมก็จะคุยเรื่อง Activate Gene ทุกครั้งค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาตอบกลับมาแสดงว่าเขายัง follow เราอยู่ค่ะวันนี้แอมก็มาทำสคริปต์ใหม่ค่ะสำหรับคนที่แอมจะส่งไปให้เนาะที่แอมแบบเตรียมจะส่ง Christmas Day ไปให้นะคะแอมบอกว่าแอมไม่แน่ใจนะว่าแอมมาเคยพูดถึงเรื่องการ activate gene ให้พี่ทราบหรือยังนะแอมเขียนสคริปต์ใหม่มาแล้วเตรียมค่ะใครตอบกลับมาเสร็จแอมแน่นอนแอมต้องส่งอันนี้ไปนะคะแล้วจะรอว่าเขาจะตอบอะไรกลับมาเมื่อเขาตอบกลับมาแอมก็จะบอกว่าถ้าเกิดพี่สนใจเรื่องสุขภาพนะคะหรือว่าต้องการดูแลตัวเองหรือว่าอยากจะทำธุรกิจในด้านสุขภาพตอนนี้แอมรู้จักกับธุรกิจหนึ่งค่ะที่อยู่ใน ตลาดหลักทรัพย์นะคะแล้วก็เป็นการตลาดที่กำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วมากในช่วงนี้ค่ะถ้าพี่สนใจแอมยินดีแบ่งปันข้อมูลนะคะแอมเขียนสคริปต์ไว้รอแล้วนะคะเสร็จแอมแน่นอนนะคะก่อนสิ้นปีต้องมีแพลตินัมแบบที่น้องทอมบอกค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณแอมครับส่งหัวใจรัวๆให้กับคุณแอมด้วยนะสุดยอดเลยนะครับ จริงๆแล้วพวกเราสุดยอดทุกคนนะครับแค่เข้ามาในห้องนี้ถือว่าสุดยอดนะผมให้คะแนนเต็มไว้ก่อนนะครับแต่ทำได้เท่าไหร่นะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอเค สำหรับของผมนะครับโอ้ยผม list รายชื่อมาทั้งหมด15รายชื่อนะครับ15คนด้วยกัน ก็ในนี้เนี่ยผมเวลาผมส่งผมก็ไปดูว่าเอ๊ะผมเคยส่งอะไรบ้างไหมนะครับในนี้มีอยู่ท่านหนึ่งผมเคยส่งทักทายไปแล้วนะครับเขาเคยจะขอซื้อสินค้าตั้งแต่ตอนนู้นนะครับขอราคาขออะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเป็นทีมงานของพี่หมีนะครับชื่อแคนดี้นะผมไม่แน่ใจว่าพี่หมีจำได้หรือเปล่า นะผมก็ดูอ้าวโอ้โหเนี่ยคนนี้เราเพิ่งเจอเขาอยู่ในกลุ่มสุขภาพนะครับชุมชนคนรักสุขภาพบายลืมป่วยผมก็เป็น list ออกมานะครับชื่อคนที่ผมรู้จักแล้วผมก็ทำสคริปต์นะว่า เห็นคุณ จุดจุดจุดอยู่ในกลุ่มอยู่ในชุมชนคนรักสุขภาพบายลืมป่วย ไม่ทราบว่าสนใจดูแลสุขภาพตัวเองหรือสนใจทำธุรกิจทางด้านสุขภาพ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงประเด็นเลยนะครับเพื่อถามเขานะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มประกาศฟรีโฆษณาฟรีนะครับ ลงประกาศขายออนไลน์นะครับ คนรักหลักสี่ดอนเมืองสายไหม งานโรงแรมเรือสำราญอะไรเงี้ยเอาหมดเลยนะครับเป็นงานเนาะช่างเสริมสวยหางาน <laughs> มีคนหนึ่ง ชุมชนคนรักสุขภาพส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ผมคิดว่าผมจะเริ่มนะครับขยับจากคนที่เรารู้จักไปสู่คนที่ รู้จักคนที่เรารู้จักกำลังเริ่มฝึกเขียนสคริปต์ว่าเราจะเขียนยังไงเพราะจริงๆแล้วเขาอยู่ในกลุ่ม ที่เกี่ยวกับการหางานอยู่แล้วแล้วรู้จักเรานะครับเดี๋ยวจะแจ้งมาอีกทีหนึ่งว่ามีสคริปต์เป็นอย่างไรนะครับก็ สำหรับ วันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับก็มีหลายๆคนที่ติดตามอยู่อย่างที่บอกว่าให้ใช้นะครับกระดาษโพสต์อิทแบบนี้นะครับที่จะ มาติดไว้ดูว่าอันนี้ผมมีเยอะเลยนะครับวันนี้ที่เราทำมาทั้งหมด32วันเนี่ยผมว่าผมได้เกิน10กว่าคนแล้วนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็ตามกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปถึงเป้าหมายนะครับเราไม่หยุดอยู่แค่นี้นะ365วันอย่างที่พี่หมีบอกนะครับเราจะมีคนติดตัวเราเราจะมีคนที่สนใจเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ